สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่KanKupt เรโทรเกมนะครับ กลับมาเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมนึกว่าผมจะ success ไปแล้วนะฮะ แต่ปรากฏว่าเนี่ยฮะ มันอัปเดตมาใหม่นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สองร้อย เจ็ดสิบเก้า เกมนะตอนนี้นะครับ ก็ พอลองเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยมันมี สามร้อยสิบห้า ด่านนะครับ แต่ว่าด่านมันจะไม่เหมือนภาษาไทยนะครับ ดังนั้นผมจะมาอัปเดตเป็นภาษาไทยก็แล้วกัน ถ้าใครอยากจะเล่นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ก็รู้สึกว่าต่างชาติเขาจะทำแล้วนะฮะ แต่เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยน่าจะยังไม่ค่อยมีคนทำนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำเฉลยนะครับ เผื่อว่าบางคนอาจจะค้างคากับเกมเกมนี้นะครับ มาที่ด่าน สองร้อยหกสิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วปลุกเขาเร็ว เอาละครับ เราจะต้องปลุกอย่างไรดีฮะ เกมนี้ส่วนใหญ่จะเขย่านะฮะ ผมลองเขย่าดูก่อน ไม่ตื่นเลยนะฮะ ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงให้มันตื่น เปิดตา อ๋อ นี่ไง เปิดตา อ่า เอานิ้ว เอานิ้วนะครับ นิ้ว แหกตาขึ้นมาตรงตาเนี่ย อึ๊บ บรัม แล้วมันก็ตื่นนะฮะ เรียบร้อยครับด่านนี้ ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันจ้า เลเวลที่ สองร้อยหกสิบสอง ครับ บอกทำให้ลูกค้าของเราพอใจที่ ยังไงดีละฮะ ใส่ทุกอย่างไว้ที่ถาดนะฮะ ตอนนี้มีอยู่เมนูเดียว นี่ฮะ เอานิ้วเลื่อนๆนะฮะ ใส่ไปไว้ที่ถาดให้หมดได้ไหม อ้าว ยังไม่พอใจฮะ ยก อ๋อ นี่ครับ ใส่ไปไว้ที่ถาดแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับ ก็จะผ่านด่านนี้มาได้ เลเวล สองร้อยหกสิบสาม ครับ จงหาคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้างบนนี่ ผลรวมกันได้เท่ากับ สิบสอง ถูกต้องนะฮะ ด้านขวานี้ผลรวมได้ อ่า หก ถูกแล้วนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ยังไม่มีคำตอบก็น่าจะเป็น สิบเก้า นะฮะ ถ้าดูจากตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยครับ ข้อนี้ตรงๆเลยนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีหลอกอะไรนะครับ บอกว่าบางข้อก็หลอกคุณ โดยที่ไม่ได้หลอกคุณ งงปะ งงสิฮะ เลเวลที่ สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ้าว เอาพวกยุงออกไปที่ เอาพวกยุงออกไปที่ เปิดหน้าต่างไหมครับ แล้วก็เอาไม้นะฮะ ไล่ๆไป ไม่ได้ไหม ได้ไหม อ้าว รถประหลอดนี่ครับ <laughs> รถประหลอดนะครับ ผมใช้นิ้วจับตรงประหลอดแล้วเลื่อนลงมานะครับ ก็ช่วยทำให้ยุงมันตายได้นะฮะ ยอมเป็นหวัดดีกว่าโดนยุงกัดนะ ยุงมันเกลียดความหนาวเย็นนั่นเองครับ มาที่ สองร้อยหกสิบห้า นะครับ บอกจงเลือกสีที่ถูกต้อง คืออะไรฮะ ขอบคุณน้องบอลบอลกูนะครับ เข้ามากดไลค์ให้ครับ อ๋อ จะต้องเลือกสีให้ตรงกับไอ้ที่เส้นๆตรงนี้นะฮะ ผมสามารถยืดย้ายอะไรได้ไหม ไม่ได้นะฮะ งั้นก็ต้องค่อยๆดูนะฮะ ไล่จากสีแดงไป หมุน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  เอ๊ะ มันขาดตรงเนี้ย เดี๋ยวทำไมมันขาดตรงเนี้ย ลองสีเหลืองก่อน ตุ๊ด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 หมุนหมุนหมุน อันนี้สีเหลืองครับ สีน้ำเงินมา ปุ๊บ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  เอ่อ หมุนไปนะฮะ หมุนหมุนหมุน อันนี้ก็หน้าน้ำเงิน ถูกไหมเนี่ย ถ้าถูกมันจะติ๊กถูกนะฮะ ไม่ถูกครับ มัน มันเงียบนะฮะ รู้สึกว่า อันนี้ก็อาจจะเหลืองด้วยนะฮะเนี่ย อ่า ถูกด้วยครับ นี่ครับ เมื่อกี้เห็นหน้าจอไหม <laughs> โชว์แต่ไม่ได้ดูว่านะ เห็นไหมนะฮะ แสงมันรีเฟกอะเนาะ ใครก็ได้มาช่วยแก้เชือกพวกนี้ที่ เลเวลที่ สองร้อยหกสิบหก ครับ บอกช่วยด้วยพวกเราอยากกลับบ้าน ทำยังไงล่ะครับ ทีนี้ อ๋อ เลื่อนเลื่อนเลื่อนฮะ นี่เจอโลกแล้ว เลื่อนเข้าไปไหม อ่า ไม่ไปฮะ อ๋อ ก็แค่ แค่เลื่อนแล้วก็คลิกไปที่โลกเท่านั้นเอง ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอลูกสาวที่ตอนนี้อายุมากกว่าฉันแล้วนะฮะ น่าจะจากบ้านไปหลายปีครับ นี่ครับ เลเวล สองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บอกปลาตัวไหนใหญ่ที่สุด ปลาตัวไหนใหญ่ที่สุดเหรอ ผมลองเลื่อนดูนะฮะ ลองเลื่อนดู เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง มันมีขยับตรงนี้ได้ครับ ขยับได้นะฮะ ไม่รู้จะต้องยังไงนะฮะ คุณผู้ชมดูจอกลางไปนะครับ ถ้ามันมีอะไรที่เล่นที่เลือกยาก เอ่อ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ อ่ะ ตรงนี้ฮะ ผมเอาตัวสีชมพูเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าคลิกเฉยๆไม่ติดนะ คลิกเฉยๆไม่ติด ก็คือจะต้องลากมาไว้ตรงเกี่ยวตะขอตรงเบ็ดตกปลานะครับ มันถึงจะตัวพองใหญ่แล้วก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เลเวล สองร้อยหกสิบแปด นะครับ บอกว่าเลขอะไรที่อยู่เหนือเลขสี่ อ่า ตรงนี้คือเลขเจ็ดใช่ไหม ผมคลิกเจ็ด อ่า พิมพ์เจ็ดนะครับ พิมพ์เจ็ดแล้วกดถูกเป็นไง ไม่ได้นะฮะ อยู่เหนือเลขสี่แล้ว ยี่สิบเจ็ด ป่ะ <coughs> ต้องการสื่ออย่างนี้ไหม ไม่ใช่นะฮะ หรือเลขสี่ที่โจทย์เกี่ยวไหม เลขสี่ที่โจทย์ไม่น่าเกี่ยวนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นตัวช่วยเลขสิบเนี่ยมัน มันไม่น่าจะใช่เลขนี้ ลองดูแล้วกัน ไม่ใช่นะฮะ สองร้อยหกสิบแปด หรือเปล่า สองร้อยหกสิบแปด ก็ไม่ใช่อีกครับ เหนือเลขสี่คืออะไรฮะ ห้าเหรอ อ๋อ เลขสี่เป็นเลขห้าครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย เลขห้าก็คือเลขที่อยู่เหนือเลขสี่ไงล่ะห้าโห หลอกกันจริงๆเลยนะครับ นี่ครับ สองร้อยหกสิบเก้า นะครับ บอกว่าช่วยให้เขาไม่โดนใบสั่งจากตำรวจที ด่านแบบนี้เคยมีแล้วนะครับ แต่ทีนี้ หรือว่าไฟหน้าขวามันไม่ติดฮะ เปิดซิ คลิกคลิกเปิด ไม่ติด ไม่เกี่ยวฮะ ทำยังไงเหรอ ตอนนี้พยายามที่จะเลื่อนนะฮะ แต่อะไรไม่ได้เลย เขย่าสิ ความหน้าจอ ความหน้าจอนะฮะ ไม่ได้นะครับ น้องบีช่วยคิดได้นะฮะ คุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะฮะ เอ่อ ยังไงล่ะ ไฟมันไม่ติด เออ นี่ไง อ้าว ออกไฟตรง ตรงตัวช่วยครับ แหม อืม ไม่คิดว่าจะใช่นะคะ เห็นพูดถึงไฟไง ผมก็เลยลองลากไฟดูแล้วมันดันติดแล้ว เมื่อกี้ใช้นิ้วลากไฟตรงนี้นะครับ ลากลงมา เห็นไหมคุณตำรวจไฟหน้ารถผมปกติดีนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อฮะ นี่ครับ เลเวล สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จงปรับมุมมองด้านข้างให้ตรงกับมุมมองด้านบนนะครับ ก็จะต้องเลื่อน อ่า อันนี้ให้มันตรงกับด้านบนนะฮะ ค่อยๆเลื่อนนะฮะ เนี่ย ค่อยๆเลื่อนทีละแถวนะครับ เนี่ยฮะ ให้เห็นมือ มือก็บังอีกนะฮะ ก็ดูหน้าจอตรงกลางไปแล้วกัน อ่า เป๊ะครับ ก็จะผ่านได้นะครับ เก่งมาก เธอมองได้หลายมุมดีนี่ มาที่ด่าน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ จงหารูปแบบของจุดในรูปสุดท้ายนะครับ รูปสุดท้ายเหรอ ยังไง จากฝั่งซ้ายนะครับ มันจะค่อยๆหายไปทีละสอง ฝั่งขวาก็น่าจะหายไปทีละสอง นะฮะ นะฮะ ยังไงล่ะ อย่างนี้เหรอ มันอาจจะหาย หายคนละแนวใช่ไหม หายแนวตั้งแล้วหายแนวนอน เนี่ยเหรอ อ่า ถูกครับ เธอมี ไอ คิว เกิน เก้าพัน ปะเนี่ย ขนาดนั้นเลย เลเวลที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ แจ็คควรอยู่บ้าน และทำการบ้านให้เสร็จ แจ็คควรอยู่บ้านเหรอ ปิดประตูครับ ได้ไหม ไม่ได้ ยังไงอะ กดปิดประตูรัวๆ กดเลื่อนเข้าไปนะครับ ผมพยายามที่จะเอาให้แจ็คเข้าบ้าน อ๋อ เนี่ย ยกประตูหนี ยกประตูหนีนั่นเองนะฮะ ไม่ให้แจ็คได้ออกจากบ้านได้นะฮะ ตอนนี้เขาคงกำลังหาทางออกจากหน้าต่างแทนแล้วล่ะ ขนาดนั้นเลยนะครับ ทอมอยากกินปลาพวกนี้ให้หมด เอ่อ เลื่อนทอมนะครับ เลื่อน เอ้า <laughs> โดนปลากินแล้วอีก ค่อยๆเลื่อนไหม ค่อยๆเลื่อนทอมกินปลา อ่า แล้วตัวมันขยายใหญ่ขึ้นครับ ค่อยๆไล่ไป นี่ครับ ยังเกมงูเลยนะเนี่ย นี่ โฆษณาในเกมมือถือนี่เป็นอะไรที่หงุดหงิดสุดๆเลยนะครับ เวลาเล่นแล้วเสียอรรถรสมากๆ อันนี้บอกถึงเวลาทานอาหารแล้ว เครื่องดื่มสุขภาพแล้ว อ๋อ นี่ฮะ ต้องเลื่อนคนนะฮะ เลื่อนคนให้ หาอาหารที่ไม่ใช่อาหารขยะอย่างแฮมเบอร์เกอร์นะครับ อันนี้คุณผู้ชมเห็นไหม ผมจิ้มจิ้มอยู่นะฮะ หลบแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้อาหารสุขภาพ เฮ้ย ช็อกโกแลตไม่เอาไม่เอาไม่เอา ช็อกโกแลตก็ไม่สุขภาพนะครับ อ่า เรียบร้อย โห แค่นี้เองนะฮะ เขายืนกรานต่อความยั่วยวนจากอาหารขยะ ด่าน สองร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้ นี่ฮะ พวกเขาไม่ถูกกันเท่าไหร่นะครับ ทำให้พวกเขาเข้าไปในตึกโดยไม่ต้องเจอหน้ากัน ยังไงล่ะ อ่ะ ตอนนี้มีขยับหินได้นะครับ เอาหินไปขวางเหรอ อ่ะ เจอหน้ากันอีกครับ ต้องวางตรงกลาง อ้าว อ้าว มันก็นิ่งเลยเนี่ย พวกเขาไม่ถูกกันเท่าไหร่ ทำให้พวกเขาเข้าไปในตึกโดย อ๋อ จะต้องเข้าตึกใช่ไหม อืม อาจจะต้องเอาหินค่อยๆขวางนี่ครับ โอ้ ไม่ได้ฮะ ยังไงดี อันนี้ก่อน เฮ้ย หยุด ไม่ได้ฮะ ต้องจังหวะยังไงดี อ่า ได้ฮะ นี่ฮะ อือหือ ขวางข้างบนก่อนนะครับ สักพักหนึ่งแล้วมาขวางข้าง ข้างล่างนะฮะ จะบอกไงดี ข้างซ้ายดีกว่า ขวางข้างซ้าย แล้วก็ขวางข้างล่าง ให้ขวางมันเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยนะฮะ เอาละครับ เลเวล สองร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะ มีหมีปลอมอยู่ตัวหนึ่ง เห หมีปลอมเหรอ เอาน้ำผึ้งไปล่อเหรอ อ๋อ ดูสายตาครับ เอ๊ะ ยังไง ก็หันหมดทุกตัวนี่ เอ้า เดี๋ยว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  ยังไงเนี่ย นั่นมันนักสัตววิทยาในชุดหมีนี่นา นี่ฮะ มีหมีปลอมอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้ยิ้ม อ่ะ ตัวที่ ตัวที่สามก็ยิ้มนะครับ ตัวแรก ตัวแรกก็ยิ้ม อ๋อ ถ้ามาเป็นตัวปลอมก็คือไม่ยิ้มนะฮะ แค่นั้นเอง เอาน้ำ น้ำผึ้งไปล่อ เอาละครับ เลเวล สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ บอกเช็ดหน้าทำความสะอาดเขาที เปิดฝาเหรอ อ๋อ ผ้าเช็ดครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนี่ น้ำ อ๋อ นี่ครับ เลื่อนหน้านะฮะ กดเลื่อนหน้าเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเลื่อนอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะหันมาอีกหน้าหนึ่ง แล้วก็เช็ด นะ สะอาดสองด้านเรียบร้อยนะครับ คราวหลังหัดกินช็อกโกแลตให้ถูกวิธีหน่อยนะบอส เลเวล สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ มีผีอยู่ในห้องช่วยหาที ยังไงฮะ เปิดหน้าต่างไม่ได้ เลื่อนเก้าอี้ อ่า มีคุกกี้นะฮะ อ๋อ นี่ฮะ อ๋อ นี่นี่มี มี มีแป้งโรยๆนะฮะ ดูรอยเท้าผีใช่ไหม เอาไงอะ เอาหาไปวาง เก้าอี้วางเหรอ ยังไงอะ จิ้มที่ตัวหนังสือไม่ได้ ยังไงอะ แล้วผมจะยังไง เก้าอี้วางอะ ผมเลื่อนพวกนี้มันก็เด้งกลับนะครับ เด้งกลับเอง ผมไม่ได้นั่น เปิดหน้าต่าง ความหน้าจอ เขย่าสิ หรือยังไง ยังไง ทำไม เอาคุกกี้ไว้ที่โต๊ะ โรยให้หมด อ่า เจอแล้ว เจอแล้ว เอ้า ยังไงอ่ะ นั่นไง ฉันนี่มันเจนยานทิพย์จริงๆนะครับ นี่ผมโรยอย่างนี้ อ๋อ โรยเรื่อยๆครับ นี่ โรยเรื่อยๆจนหนา อ่า แค่นี้เอง ก็จะเห็นรอยเท้าแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ แค่โรยเรื่อยๆ มาที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ บอกเหมือนจะมีอะไรผิดปกติไปนะ อ๋อ นี่ไง มันจะต้องเลื่อนอย่างนี้ นี่ มันจะต้องอย่างนี้ อ่า ถูกครับโห ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ ด่าน เอ่อ อันดับหนึ่งจะอยู่สูงที่สุดไง แล้วก็สองก็เลื่อนลงมา สามก็จะต่ำกว่าที่สุดนะครับ อ่ะ สองร้อยแปดสิบ เจอกันใหม่เร็วๆนี้นะครับ ก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับการอัปเดตถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะ เดี๋ยวผมมาดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษนิดนึง คืองงไงว่ามัน นี่นี่นี่ สองร้อยแปดสิบ อ่ะ แต่ตรงนี้ผ่านนะฮะ นี่ผ่าน สองร้อยแปดสิบ สิ เมื่อกี้เหลืองใช่ไหม เหลือง เหลือง น้ำเงิน อ่ะ ตามนี้ฮะ next อ๋อ นี่ฮะ มีด่านใหม่นะครับ สองร้อยเก้าสิบห้า which way lead to the exit หาทางออก น่าจะเป็นทางขวานะฮะ เพราะว่าไฟมันลุกขึ้นวาว อ๋อ นี่ฮะ อ๋อ ต้องแช่นานๆ อ่า มีด่านใหม่นะครับ สรุป สองร้อยเก้าสิบหก ครับ หา หาอะไร หาว่าใครคือแม่เหรอ ยังไงอะ ให้เด็กร้องไห้ อ๋อ นี่ครับ คุณแม่คนขวานะฮะ แม่ แม่มักจะเห็นลูกตัวเองเศร้าแล้วจะมีความรู้สึก ที่แย่นะครับ Up something นะครับ วองมีอะไรผิดพลาดในภาพนี้ ธนูควรจะเป็นโรบินฮูดไหม แล้วก็นี่ อ่ะ ผมแค่เลื่อนธนูอย่างเดียวนะครับ ก็ผ่านได้ Which one did this? อ่า ยังไงอะ Which one did this? This one ปลุกนาฬิกา ปลุกนาฬิกาให้ตื่น เอานาฬิกามาเลื่อนใกล้ๆคนที่หลับนะครับ I want something to eat. ฉันอยากจะกินบางอย่างเหรอ กินอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ฮะ มันเลื่อนได้ โอ้ ไข่ปะ ไข่ดาวอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ เออ มันทำอะไรได้อีก มันทำอะไรได้อีก อันนี้หน้าตา หน้าตา อยากจะกินบางอย่าง ก็ไข่นี่ไง ไข่ดาว ไม่ได้เหรอ มีแว่นตา อ้าว เลื่อนได้นี่ แว่นหัก แว่นหัก อะไรอ่ะ <laughs> งง แว่นตาคือกระทะเปล่าครับพี่บอย อืม มันก็เหมือนกระทะอยู่นะฮะ ไอ้ข้างล่างเนี่ย แต่ว่า ต้องขยาย เออ โอ้โห นี่ไง มันต้องขยาย น้องบีพูดถูกครับ นี่ฮะ ไข่ดาว โอ้โห ต้องขยายนั่นเองนะครับ ถึงว่าขยับอะไรไม่ได้เลย Which one of them is my ice cream? จะกินไอติมเหรอ กินไอติมครับ กินไอติม ตอนนี้ขยับได้แค่ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ เอ้า เดี๋ยว คืออะไร อันนี้มันหันหน้าอยู่ which one them is my ice cream ไอศกรีมของฉัน พวกเขาต้องการกินไอศกรีมของฉัน ได้อย่างไร หันหลังปุ๊บ อ๋อ ปากมันเลอะ <laughs> เหมือนกับว่าหาใครเป็นคนกินไอติมของฉันใช่ไหม แล้วไอ้ไออีกคนหนึ่งมันปากเลอะก็เลย คนนั้นแหละนะครับที่กินไอติมไป ป้องกันเธอนะครับ กระโดดมาเลย กระโดด ตึ้ง อ้าว ขาดครับ โอ้โห ทำยังไงล่ะทีนี้ save her save her ต้องโดดไม่ได้นะฮะ มันขาดครับ นี่ผมพยายามที่จะหาว่ามันอะไรมันเลื่อนได้นะฮะ เขย่าสิ นึกอะไรไม่ออกเขย่าไว้ก่อนนะฮะ อ่ะ ใช้ตัวช่วยแล้วกันนะครับ Hold light net Careful from born end น่าจะกด อ๋อ นี่ฮะ <laughs> กดที่ไอ้ตรง มันเรียกว่าตะข่ายนะฮะ ตะข่ายช่วยชีวิต Life net Which one of them spilled the milk เอาอีกแล้วเหรอ ใครทำนมหกอะไรงี้ไหม จับผู้ร้ายอีกแล้วครับ แมวนั่นเอง <laughs> แมวนะครับ เป็นคนทำแล้วมันซ่อนอยู่ เด็กๆไม่ได้รู้เห็นด้วยนะฮะ If this monkey stink มันสกปรกอะสิ เอาหิน เอาหินใส่เข้าไปถ่วงครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่วงให้น้ำไหลลงมา ก็ชำระล้างลิงได้แล้วนะครับ Which one มันใช้คำนี้เยอะมากเลยนะ which one ภาษาอังกฤษ Which one of them is the real superhero ใครเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเนี่ยเหรอ อ่ะ เด็กร่วงลงมา อ๋อ นี่นั่นเองนะครับ คนซ้ายสุดนะครับ ผมแค่ผลักเด็กให้ตกลงมานะครับ ก็จะเห็นว่าใครเป็นฮีโร่ตัวจริง The Blue Wizard must win The Blue Wizard must win ให้ตัวขวาชนะนะครับ ชนะในการต่อสู้ ทำไงได้บ้าง อ่าต้องยิงด้านบนครับ ยิงด้านบนรัวๆ <laughs> เล็งเป้าหมายของคาถาไปที่ด้านบนนะครับ แล้วก็กดคลิกรัวๆ นี่ครับ กดตัวขวานะครับ ให้มันเล็งด้านบน แล้วกดยิงรัวๆเลยฮะ มันยิงเองหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมกดกระตุ้น สามร้อยหกครับ อืม ฉันไม่สามารถ bear the noise bear ที่แปลว่าหมีเหรอ bear มันแปลว่าอะไรได้บ้าง แปลว่าหมีแล้วก็แปลว่าทน แบกรับอะไรนะครับ อ๋อ ทนไม่ได้กับเสียงรบกวนนี้ ก็ อ๋อ ดึงออกมา <laughs> ดึงออกมาครับ Which one tell the truth ใครพูดจริงนะครับ พวกเราหนึ่งคนเป็นคนโกหก พวกเราสองคนเป็นคนโกหก แล้วก็พวกเราสามคนเป็นคนโกหก พวกเราทุกคนเป็นคนโกหก ดังนั้นใครพูดจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าโกหกทั้งหมดคนที่สี่ก็จะพูดจริงใช่ไหม ก็จะผิด ไอคนที่สามเนี่ยแหละนะครับ ที่บอกว่าสามคนโกหก อ่า ถูกครับ เพราะว่ามันจะเหลือสามคนใช่ไหมล่ะ คนหนึ่งก็ต้องพูดจริง อันนี้ which egg is raw อันไหนเป็นไข่ดิบนะครับ ก็ต้องทดสอบครับ แปะ อันนี้ฮะ ไข่ดิบ อันที่แตกมาแล้วไข่ดิบนะครับ She want purple hair ต้องการผมสีม่วงใช่ไหม ผมสีม่วงเหรอ เอาน้ำเงินใส่เข้าไปครับ แล้วสี สีแดง อ้าว ไม่ใช่เว้ย ต้องผสมอ่ะ เปิดตู้มา สีฟ้า สีแดง เหลืองแดงเท่ากับส้ม แดงน้ำเงินเท่ากับม่วง ต้องแดงน้ำเงิน ก็ถูกแล้วนี่ อ๋อ ต้องไปไว้ตรงตู้ โอ้โหเอ้ย เอาสีแดงไปใส่ไว้ตรงตู้ครับ ก็จะผสมได้สีม่วง แหมผมเข้าใจถูกแล้วนะครับ แต่เล่นเล่นผิด เอาละครับ จากสามร้อยสิบนะครับ บอกว่า tap them is order boy rabbit bird llama แล้วก็ chicken cat ต้องกดเรียงใช่ไหม boy rabbit ต้องจำสิ boy rabbit bird boy rabbit bird llama เอ๊ะ ไหนว่า chicken อ๋อ ซ่อนอยู่นี่ Boy rabbit bird llama ไก่แมวอันสุดท้ายเลย อ่า เรียบร้อยครับ กดเรียงให้ถูกนะฮะ จำให้ได้แค่นั้นเอง Which one is an ice cream? อันไหนเป็นไอศกรีม อ๋อ ต้องเอาพระอาทิตย์ไปนี่สิ ดูอันไหนละลายนะฮะ อันไหนละลายนั่นแหละไอศครีม ถูกต้องไหม อ่า ไม่ใช่เหรอ อ่า อันนี้ครับ อันขวาบนครับ โห อันสุดท้ายเลยนะเนี่ย เลือกได้มือดีมากนะฮะ I need mix two liquid เขย่าเลยฮะ อ้าว เดี๋ยว แรงไปเหรอ อ๋อ ต้องเอานิ้วอุดป่ะ นี่นิ้วอุดนะฮะ แล้วลองเขย่าดู อ่า ต้องเอานิ้วอุดครับ ไม่งั้นหก อืม เข้าใจถูก My mom cook I potato แม่ของฉันทำอาหาร potato ใน ยี่สิบห้า นาที How long will take to cook ห้า potato อันนี้เหมือนกับคำถามเดิมที่เคยถามเลยนะฮะ ทำห้า ห้า potato ก็ใช้เวลาเท่าเดิมนะครับ เพราะทำเท่ากัน ถูกต้องครับ Push the button กดแล้วไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แหมจะจบอยู่แล้วมันเจอ อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ ปุ่มมันเติม S ป่ะ ปุ่มมันเติม S ก็เลยต้องกดสองนิ้วอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหมเนี่ย เกี่ยวป่ะ อ่ะ ช่างมันแล้วกันนะฮะ ก็คือจะผ่านก็ต้องกดสองนิ้วนะครับ อันนี้นะครับ สามร้อยสิบห้า บอกว่าหาคำตอบอะนะครับ ก็คือ Apple บวกกับ เรียกไม่ถูกเลยนะครับ ผลไม้ชนิดนี้ เท่ากับเจ็ดนะครับ แล้วก็ไอ้เหลืองๆเนี่ยบวกกับส้มนะฮะ ได้เท่ากับสิบ แล้วส้มบวกแอปเปิลได้เท่ากับสิบสาม จะสมการยังไงได้เนี่ย ลองแทนค่าดูไหม สมมุติแทนค่า ห้า สอง แปด สอง อันนี้ก็ได้เท่ากับแปด แปดบวกห้า เฮ้ย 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 ผมตัวแทนค่ามั่วๆได้เฉยเลย แอปเปิลเท่ากับห้า แล้วไอ้ผลนั้นเท่ากับสองนะฮะ แล้วถ้าเอาอันนั้นรวมกับส้มก็ได้เท่ากับส้มเท่ากับแปด แปดบวกสองเป็นสิบ แล้วส้มที่คิดว่าเป็นแปดบวกกับแอปเปิลที่คิดว่าเป็นห้าก็ได้เท่ากับสิบสาม ดังนั้นห้าบวกแปดบวกสอง ห้าบวกแปดบวกสองเป็นสิบห้าฮะ อันนี้แทนค่ามั่วๆเลยนะฮะ แทนค่ามั่วๆเลย นี่ครับ coming soon อย่าอัปเดตเลยเหอะนะฮะ ขี้เกียจมาทำคลิปอีกนะฮะ ถ้าจะทำใหม่ก็ทำภาคใหม่ไปเลย ภาคสองตอนนี้มีด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ